สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะเราก็มี งาน ให้มาทำอีกแล้วนะคะ เข้าหน้ามะขามแล้วเนาะเข้าหน้ามะขามแล้วเราก็จะมีการแปรรูปนะคะ มะขามของเรานะคะ ฝัก นี่ เราจะทำเป็นมะขามแช่อิ่มไว้ขายนะคะ ถ้าหน้าหน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้ดอง นะคะถ้าหน้ามะขามเราก็จะทำเป็น แช่อิ่ม ส่วนใหญ่ถ้าทำเป็นดองเฉยๆจะขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นแบบว่า แช่อิ่มมันก็จะ ดีดราคาขึ้นมานะคะจะขายเป็นกิโลเนาะกิโลละ150 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ ขั้นตอนการทำก็จะต้องดองมะขามก่อนที่จะมาแช่อิ่มนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงจะทานได้นะคะอันดับแรกนะคะอันดับแรกเราก็ต้อง เลือกมะขามมาก่อนเนาะเลือกมะขามแล้วก็ตัดขั้วนี่ก่อนนะคะ แล้ว ตัดขั้วได้แล้วนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่ทำแทบทุกปีนะคะ ตัดขั้วเสร็จ เราก็ต้องปอกเปลือกนะคะ ส่วนวิธีปอกเปลือกนั้นพอลี่จะ ใช้วิธี เดี๋ยวเราจะ คลิปนี้เราจะ
สวัสดีนะครับ FC ก็จะจ้องช่างตั้มโกโก้อีกนะครับ FC
อธิบายขั้นตอนการทำเนาะแล้วก็สูตรของเราก็ไม่ได้เป็นสูตรลับอะไรนะคะก็ทำกัน
อธิบาย ทำแบบไหน
ทั่วไปเนาะแต่ว่า มัน เขาเรียกอะไรนะ สิ่งสำคัญคือขึ้นอยู่กับ วัตถุดิบ นะคะ ถ้าเป็นมะขามเล็กมันก็จะยากในการแกะนะคะเนื้อมันจะ
อันนี้มะขามฝักใหญ่นะครับ FC โอ
ค่ะมะขามฝักให้ญ่แล้วก็
ยสวยนะครับ FC เข้าหน้าเลยนะครับ FC
นี่
ฝักใหญ่นะครับ
เนื้อเยอะ
FC ใครสนใจติดต่อได้นะครับถ้าทำเสร็จนะครับ FC
นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อย ไอ้นี่
เราก็เอามาแค่2เปาปุ๋ยก่อนนะครับ FC
ทำคลิป อันนี้พอลี่เอามา
แค่น้ำจิ้ม
เพราะว่าเรา จะตัดแล้วมาทิ้งหลายวันมันจะแกะยากนะคะเราต้องทำวันต่อวันอันนี้เอามา40โล40กิโล40กิโลของมะขามสดนะคะ
ทำ
สั่ง ให้เขาเก็บมาให้
เอามาพอทำเสร็จเนาะ
พอทำให้มันเสร็จ ถ้าเราสั่งมาเยอะ มันจะเป็นมะขามค้างคืน แล้วมันจะแกะเปลือกยาก
ยากแล้วก็มันไม่สดด้วย
นะคะ ไม่สดนะคะ เวลาเราดองมันจะเนื้อมันจะยุ่ย
จะเละ
เนื้อมันจะเละนะคะ เราต้องทำแบบ วันต่อวัน คือเราได้มาวันนี้เราตัวไอ้ที่มีอยู่ในนี้เราก็ต้องทำให้เสร็จนะ เสร็จตรงนี้นะคือปอกเปลือกให้เสร็จ
ปอกเปลือกให้เสร็จแล้วก็
แต่วิธีการปอกเปลือกของเรามันก็ จะมีเทคนิคหลาย ๆ ท่านอาจจะว่าใช้วิธีนี้แล้วเนื้อมะขามจะเปื่อยเนาะเราจะต้มนะคะ ต้มแต่ว่าไม่ได้เอาจนแบบสุกนะ พอให้เปลือกมันลอกออกง่าย
เปลือกมันด้านออก
นะคะ คือเราจะจุ่มลงในน้ำร้อนให้น้ำเดือด น้ำเดือดมากๆ แล้วก็ค่อยจุ่มลงไปแล้วก็เอายกขึ้นเลย ทิ้งไว้ประมาณ3 นาที 3 ถึง 5 นาทีนะ แล้วก็ยกขึ้นมาแช่ในน้ำเย็น พอแช่ในน้ำเย็นเสร็จ ทีนี้มันก็เราก็ดึงลกมะขาม ลูกเล็กลองดูนะ มันจะเป็น อันนี้เขาเรียกลกมะขามนะ เนี่ย
เขาเลยรู้
เขาเรียกลก มันก็จะมีช่องให้เราแกะ ง่ายเนาะ ถ้าต้มแล้วอ่ะ มันจะลอกออกเป็นแผ่นเลย
เป็นแผ่นเลยยาวไปเลย
แต่ถ้าไม่ต้มน่ะ การปอกเปลือกน่ะ เนื้อมะขามจะไม่สวยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่า มีดของเราอ่ะ มันจะกินเนื้อมะขามไปด้วย แล้วมันจะเป็นแหว่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ซึ่งเมื่อก่อนน่ะพอลลี่ก็ได้ทำแต่ทำ ไม่ได้ว่าทำเยอะมากมาย ทำเป็นหน้าเป็นหน้าไปเนาะอย่างกระท้อนแล้วก็ดองเนาะ
อืม อืม
ดองกระท้อนนี่จะเป็นดองแบบทั้งเปลือก แล้วเวลาจะกินค่อยมาปอกเปลือกออกนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะทำเป็นแช่อิ่มนะ ทำแช่อิ่มแล้วก็ ถ้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยว
ดูฝักน้ำฝักนะครับ FC โอ้ใหญ่มากนะ
คือใหญ่ เนื้อหนา
เนื้อหนานะครับ FC ไม่ได้ฝักใหญ่ๆนะ FC ดู
ค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้ว
หนาหนา
เดี๋ยวพอลลี่ก็จะโพสต์ ให้ FC ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
อืม เราก็จะไปซื้อปลาทูเนาะ
แล้วก็จะได้ไปซื้อปลาทูซื้อพริกมาตำแจ่วจ้ำนะ
อืม ซื้อน้ำปลาผงชูรสเนาะ
<laughs> คือ
เอา
เราก็เอาของที่มีอยู่ในสวนเรานี่แหละมาแปรรูปให้มันเพิ่มมูลค่านะคะเพราะว่า
อืม
มะขามเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอามาแช่อิ่มอ่ะ มันขายไม่ได้มะขามเปรี้ยว
อืม
มันจะขายได้ก็ต่อเมื่อมันสุก
อืม
เรามาทำเป็น มะขามเปียก
มะขามเปียกแกะเปลือกเนาะ
แกะเป็นมะขามเปียกก็โลละไม่กี่ตังค์
อืม
นะต้องถ้าแกะเม็ดเราจะได้โลละหลายบาทอยู่แต่ว่ากว่าเราจะแกะใช่ไหมแต่อันนี้เรามาแกะแค่เปลือกแล้วเราไอ้นี่ก็ขาย เมื่อก่อนพอลี่ขายโลละ150กิโลหนึ่งนะคะแพ็คใส่ถุงกิโลหนึ่ง150นะแล้วก็ จะมีพริกเกลือ ให้ด้วย ทำ เมื่อก่อนทำขายแค่ในหมู่บ้านในหมู่บ้านก็คือบ้านกกตูมเนาะก็แต่ละปีก็หมดเกลี้ยงทุกปีนะคะค่ะปีนี้จะลองมาขาย
อืม
FC ดูว่า <laughs> จะขายได้ไหมนะคะ
อืม มีแต่ฝักใหญ่ๆนะครับพี่จีโอ้ย
ค่ะ แต่ละปีเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละปีก็จะ
นะครับ ใหญ่มาก
<coughs> ทำขาย ในกกตูมเนาะ
อืม
พอดองน่ะ ใกล้วันที่เราจะขายสัก2 วัน ค่อยเอามาแช่อิ่มนะ แช่อิ่ม2 วันก็ค่อยขาย
อืม
คือเราจะใส่น้ำดองไว้ก่อนนะคะ
อืมเคยแพ็คเนาะ
ใส่น้ำดองแล้วค่อยวันไหนจะขายอย่างเงี้ยเราก็แช่อิ่มไว้หลังจากแช่อิ่มแล้วอ่ะ2 วันแล้วถึงจะแพ็คขายได้นะคะ
ก็ กว่าจะแกะมันได้ก็ไม่ใช่ธรรมดา
แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ
มันไม่ยากเกินไป
เพราะว่ามันมีเทคนิคการแกะอยู่
นี่เราก็แค่เอามาสอง
คือ
กระสอบปุ๋ยนะครับพี่
เอามาแค่สองกระสอบ
อืม
เนี่ยนะคะเอามาแค่2 กระสอบ
สองกระสอบนะครับพี่ นี่นะครับสองกระสอบนะครับพี่
ก็วันนี้ก็มีแรงงาน
กระสอบใหญ่ๆเลยนะครับพี่
หลายคนมีคุณครูตะวันมี เจ้าคุณแล้วก็ มาริโอเดี๋ยวจับแกะมะขามด้วยกันนะคะค่ะ
เจ้าคุณจะได้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลงแค่นี้นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพอลี่จะทำเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปแต่ละขั้นตอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม